กินเบียร์กับอันนี้สองอัน
เป็นไง
โอเคนะ
วูบวาบบ่
โอเคนะ
โอ้โหแข็งเลยบัดนี้
<laughs> เหล้าขาว inside
ของดีดีวะ
ฮะ
เหล้าขาว inside
ใช่
Yeah.
ฝรั่งอันนี้มองเหล่าขาวสัตว์
ฝรั่งกับหูจักเราข่าวไปนี่ สวัสดีครับวันนี้ เราจะไปพัทยากันนะครับไป วันนี้ผมจะไปหาเมียฝรั่ง ที่พัทยา โอ้แต่ว่าแดดห้าโมงเย็น โอ้โห เมียฝรั่งคนนั้นก็คือแม่เพื่อนนะครับแม่เพื่อนไอ้ตัวเล็กๆที่ว่าที่เราไปเที่ยวศรีสะเกษกันนะนั่นแหละที่เราไปบ้านเขาอะครับย้อนดูคลิปเที่ยวศรีสะเกษก็ได้ครับนี่นี่ตรงนี้ พอดี แม่แม่เขาจะกลับเยอรมัน ก็เลยมาแวะพัทยาก่อนแวะพักขึ้นเอ่อรอขึ้นเครื่อง ก็เลยนัดกันว่าจะไป
นั่งทะ
นั่งชิลๆที่ทะเลพัทยา
ที่ชายหาด
วันนี้คงไม่มีดนตรี music เนาะ
วันนี้ไม่มีดนตรีแต่ไม่รู้คนเขาจะกลับบ้านหมดยัง
อืม อ๋อเป็นอะไรกัน
เขาปิดช่องอยู่
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องรอไง รอรับบัตร
ก็ไม่รู้สินะ <laughs> นี่แหละครับ การสมัคร M-Pass เอ้ยมัน Easy Pass ป่ะ
เอ็มพาร์
M-Pass ก็สะดวกสบายอย่างนี้แหละครับ
เออเอ็มพาร์ ก็ความหมายเดียวกันแหละ
อืม
แค่มันเป็นรุ่นเก่าเรียก Easy Pass
ถ้าพูดถึงเรารู้จักแม่พิพันธ์มานี่ก็สิบปีแล้วเนาะ
ก็ว่าเกินสิเพราะว่ารู้จักก่อนน้องนั่นเราคบกันก็สิบปีแล้ว
ใช่ใช่ ก็คือตอนนั้นมาเรียนที่พัทยาเรียนโรงเรียนอาชีวะมหาวิทยาเป็นโรงเรียนสำหรับคนพิการนะครับมาก็มาเจอพี่พันธ์ทีนี้พี่พันธ์รู้จักพี่พันธ์ แม่พี่พันธ์ก็มาหาก็ได้รู้จักแม่พี่พันธ์ก็ไปศรีสะเกษสิบปีแล้วนะ
ใช่
ที่ไปศรีสะเกษไปจนชาวบ้านรู้จักกันหมดแล้วอะ <laughs> เหมือน
ไปตั้งแต่ยังไม่มีรถต้องเหมารถไป
เออต้องเหมารถไป
จน
จน
เองขับรถไปเอง
จนจนขับรถได้ขับรถไปเอง จนเออเขาเรียกว่าไทยบ้านจะรู้จักหมดแล้ว
อืม
เปรียบเสมือน
เหมือนเหมือนบ้านตัวเอง
หลานลูกหลานคนหนึ่ง นี่เป็นเวลา หกโมงเย็น แต่ดูแดดสิครับท่านผู้ชม มันจ้าสลุโกน เห็นแล้ววินแดด เป็นตาหนายอะไรวะ วันนี้มากับน้องฟ้าแปดปีแล้วครับ แต่ แปดเก้าปีแล้วเนาะ ซ่อม <laughs> ซ่อมซ่อมหลายหลายที่อยู่ หมดเยอะอยู่เหมือนกัน คนขับเฟสต้าจะรู้ดีครับว่า อาการมันเป็นยังไง
แกรถยกฉายา
อ่ะ ขอเชิญอะไรลองกดดิ
นิดนึงอีกนิดนึง
ออกซ้ายไปก็ได้ ซ้ายไม่มีรถนะ อ๋อยังแรงอยู่ พอแล้วพอแล้ว อย่าดราม่า
ทัน
ไม่รู้ทันหรือเปล่า
อันตราย ตกแล้ว
ผิด <laughs> มันไม่ได้ตกบางสะพาน พระอาทิตย์บางสะพานนะครับไม่ได้ตกเนี่ยบางสะพาน <laughs> แต่ก่อนนั่งรถทัวร์มา ลงสุขุมวิทนี่แหละ
อืม
มาแล้ว เคว้งคว้างมากไม่รู้จะไปไหนต่อกับพ่อสองคน
แล้วเขาจอดฝั่งนี้ใช่ปะ
ใช่ <laughs> นั่งมาจากชลบุรี
อ๋อแล้ว
ยังไม่มียังไม่มีสายเลยเลยพัทยาไงตอนนั้น
อืม
นั่งมา พอดีถามวินว่า มหาไถ่ไปทางไหนครับโรงเรียนมหาไถ่อ๋อตรงฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
เขาก็เลย เดี๋ยวพาไปนั่งวินไป
อ๋อตอนนั้นไม่มีสะพานลอยด้วยนะ
ไม่มีอะไรเลยสุขุมวิทอ่ะ
อ่าแล้วข้ามถนนหมูสี่ห้าเลน
อืม โอ้ครับไม่ได้มานานแล้วครับ
อืม วุ่นวายเหมือนกัน
เออวุ่นวายมากเลย แต่ก่อนนี่โอ้ย อ่าภาษาอีสานเอิญปลาขี่
แปลว่าอะไร
<laughs> ปลาขี่หมายถึงว่า
โอเค
ชำนงชำนาญ
อ๋อ
ในเส้นทางนี้
เซียนเซียน
เซียนมาก เนี่ยก็จะมีป้ายคนพิการ
ทางสีฟ้าฟ้า
มีทางสีฟ้าๆในทางของวินแชร์ ซึ่งก็ไม่เคยมีใคร <laughs> ปั่น
เออ
<laughs> โอ้ยพูดไม่ได้ครับ <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่
เนี่ย
นี่ครับ
อ๋อนี่
ก็ดูสิครับมอเตอร์ไซค์จอดอย่างเงี้ยก็จะไปปั่นได้
ดูดูนู่นนู่นหนักกว่า
เออเนี่ย ทำไมเงี้ยเนี่ย ใครจะไปปั่นทางสีฟ้าได้ผมถามหน่อย ก็ใจเขาใจเราเนาะ คนพิการมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกก็แค่ทำให้เป็นหน้าเป็นตา
ทำตามกฎหมายอ่ะ
เออตามกฎหมายใช่กฎเลยต้องเอาตัวรอดให้ได้
กฎระเบียบ
<laughs> ถ้าจะออกมาข้างนอกสำหรับ คนพิการนะครับ <laughs> คุณต้องเอาตัวรอดให้ได้ <laughs> สู้ๆนี่ ตรงนี้ก็น้ำท่วมหนักนะถ้าฝนตก
ใช่
ประจำเลยแถวๆนี้
ถ้าไหนเช้ามามีขยะนี้แสดงว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมาก
อืม
ขยะติดตามท่อระบายน้ำ
อืมนี่ครับ อเมริกันเขาก็จะใช้ชีวิตกับซาเล้ง ของเขา <laughs> นี่โรงเรียน ที่ผมเคยเรียนนี่ นี่ตึกหลายๆชั้น นี่ครับ โรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ จัดตั้งโดยคุณพ่อเลบาทหลวงนี่ นี่ครับที่ผมเคยอยู่ตั้งแต่ สิบปีที่แล้ว ตึกพวกนี้ยังไม่ขึ้นเลยตอนผมมาอยู่อะ ตึกไอเนี่ยโรงแรมเนี่ยยังไม่มีเลย เป็นลาน เป็นลานกว้างๆมีคาราโอเกะมีอะไรเนี่ยตึกนี้ยังไม่มีเลย ตึกนี้ก็
มีอยู่ดิ
ยัง ตึกเออฝั่งนู้นอะตรงนู้นอะตรงนู้นยังไม่มี
อ๋อ เซเว่นก็ไม่มี
อืม บิ๊กซียังเป็นคาฟูอยู่เลยตอนนั้น ตรงนี้จะเป็นอะไรนะพระพิฆเนศปะตรงนั้น
ใช่มีศาลพระพิฆเนศ
เออศาลพระพิฆเนศเอาย้ายมานี่
ตรงนี้
อ๋อย้ายมานี้แล้ว อืม อ่า ดูวุ่นวายขึ้น อืม
ตู้ปิกนิกไง
ฮะ
ใช่
ใช่คนบ้านมันย้ายบ้านอ่ะ
แบบไม่ต้องกลัวแบบได้ถือ หรือว่าให้แบบเข็นวางก็ได้
<laughs> เงามันพามาตกคลองอืมมันเขียนไม่เป็นอ่ะ
เอาลืมเสื้อ
ที่ที่ ทำไง
เขายังเช่าอยู่มั้ย
เออไม่เช่าก็ไปหาซื้อเอาก็ได้มั้งผืนละไม่กี่ร้อยหรอก อ๋อเป็นร้านฟินแล้วเหรอไม่ใช่ร้านเปลือกไม้แล้วเหรอ ก่อนมันเป็นร้านเปลือกไม้นี่ โอ้ ร้านหมอลำเอ้ยร้านหมอลำก็ยังอยู่เหมือนเดิม ว้าว
ว้าวเราต้องไปทางนี้ดิเรา เราจะไปเส้นชายหาดเหรอ เพราะจากซอยสี่มันเข้าจากสายสองนะ
เออ อ๋อเออเออแต่ว่าเออว่ะใช่ใช่ แบกระดินยังอยู่วะ
นี่
นี่ไงแบกระดิน
ใช่ชื่อแบงกะดินไหมอ๋อนี่แบงกะดินหมดแล้วนะ
แบกระดินหมูกระทะอร่อยนะข้าวผัดเขาอะ ไม่ก็อร่อยทุกอย่างกันแหละแต่ว่าแต่เราชอบกินข้าวผัดไงเรามาร้านเนี้ย
แบงกะดินหนึ่ง
หมูกระทะชุดหนึ่งข้าวผัดชุดหนึ่งโอ้โห จนจุกอู้แต่อุ้ยเป็นพื้นอันนี้หมดแล้วนี่ แต่ก่อนแบกระดินจริงๆดินจริงๆอะ
รู้เหรอ
ที่ไม่ใช่ดินแสดงแทน ใจเย็นที่รักใจเย็นๆอย่าหัวร้อนอุ้ย คนเยอะ คนข้ามถนนเยอะ ใจเย็นๆนี่ไงซอยสี่ ใช่ไหม
ใช่ที่มีเซเว่น
แต่ว่าข้ามห้ามเลี้ยวซ้ายเราก็ต้องเลี้ยวไป เบรกให้น้องๆไปก่อนค่ะ อืม
อืมขอบคุณนะ
มัน
คนหวยอะ
แล้วมันจะมีร้านอ่า นั่นแหละ จืด
รอดูซันแล้วก็กลับ
ไม่มีไม่โดน
โอ้ไปไงทีเนี้ย
เออว่ะ มีอุปสรรคอีกแล้ว วนหาที่จอดรถไม่เจอได้ไปจอดรถที่ห้างครับ แล้วก็ได้เดินมา เออ
ตอน I win ไปลอตเตอรี่ไปลอตเตอรี่
เอ้านี่เด้
make
บอกแม่งมัน
หา ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ฝุ่นฝรั่งบอกเลขแล้วบัดนี้
อืม
coming only
คามิง
บอ
หนึ่งสอง no
<laughs>
เกือบเกือบคือสี่อันที่บ้านเลยขายสี่ต้นน่ะ
no หา ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เออ
มันออก
Only number one, number two, no. นิดหน่อยสี่สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบพัน
สี่สิบ สี่สิบ
อุ้ยสี่สิบพัน
นิดหน่อย นิดหน่อย
มันจะไปตัดเปลี่ยนใหม่นี่ยังตอนเนี้ย
มาอยู่ไทยโดนมาอยู่ไทยโดน
มาอยู่ไทยมาอยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
เออมาอยู่ไทยเป็นจำนวนมากนะครับ
แม่
<laughs> เราเล่นหัวแล้วดีต้นแล้วบ่หัวเลขใดเลขอัน
แม่แม่สี่ขวมาก มันกำลังไข่
And the last three have uh, หกศูนย์ศูนย์
อืม
อืม
and I have แปดศูนย์ศูนย์
โอ้
ศูนย์ศูนย์เหลิมสิมาละ
เริ่มสิศูนย์แล้วล่ะตอนนี้
อืมชวนในตอนเนี้ยกูซื้อ
Yeah.
<laughs> อาจจะต้องออกของตุน
<laughs> เราเริ่มสิศูนย์แล้วแล้วว่า
Sure, ศูนย์ศูนย์ศูนย์ coming.
เออเออ
Sure, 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 sure,
แล้วบสูดอกเราใจเย็นแต่แปดสีเดิมเล่มหนา เนื้อ
sure, sure, sure.
อย่างมันมากันบ่ดีว่าจังไดวะ
<laughs>
แมน
รบกวนเลยนะครับลุง ครับ <laughs> นี่อาจจะนั่ง
อ๋อลุงจะเฝ้าเหรอคะเนี่ย
สักหน่อย
ลุงให้ยืมโต๊ะ
ลุงจะเฝ้าอยู่เหรอคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
โอ
อ้ืม
อ๋อค่ะ
นี่เราบอกว่าคันที่ไปคันที่ แกบอกว่าถ้าจะขึ้นไปตบหมึกนะสั่งแกกินตรงนี้ดีกว่าแกบอก
บ่
เออ
เออ
ขึ้นไปอ่ะบางวันหมึกไม่เข้าเป็นหมื่นแกบอกสั่งกินอยู่เนี่ยไม่ถึงห้าพันแกบอก
เออ เออ
อ๋อ
ถ้าจะกินหมึก
สองพันก็อิ่มแล้วเนาะ
สดหมึกอะไรเออ
ค่ะ
แกบอกแต่ต้องบอกล่วงหน้าแกบอกจะได้มีของไว้ให้ Happy birthday พูดอะไรล่ะ
ผู้บายผู้บาย ไปอันเซไม้
ฮะ
ลง
Party again, yeah.
เยี่ยวเสียงเกงตัวเองนะครับ
เซไม้ลงอันศรีสะเกษไปอัน
เป็นหยัง วนหามึงจอรถโดนอะไร
บนหาที่จอดรถโดนไหล
ใส่เงี้ยวใส่ส่งเลย
<laughs> เฮีย
ก็เลยเอาก็เลยเอาขวดขวด
Ah,
พี่ไหมพี่ไหม
น้อยในขวดน้ำในรถครับ
เอื่อยไหม
ยัดเลย
เป็นเอื่อย
ฟู
from from uh
แมวเอ้ย
เฮียเหี่ยวจะส่งเฮีย
เปียกเลยมา
เหี่ยวจะส่งเฮีย
อียังมาหาเบิ่ง เราอะไรอีหลีหญิงยา
yeah.
เดี๋ยวผัวกูโหยิง
เฮียมึง
Ah, take
มึงก็เหี่ยวจะส่งจัง ซ่านหญิง
I sing you song.
ที่ทำกัน เช่นหีกันหญิง
เอา
อืมไม่
Oh,
สงสัยจะตลกเรื่องของเราหรอหัวเราะ
อืม
oh,
อ้วนนะ ตัวน้อยๆสำคัญแต่เนี่ย
มาแม่กินยัง
the the Mamak because me. Oh, <laughs>
เนี่ยครับ
โดนยาดองแม่ไปแล้ว
จะเอาอะไรกันเพชร
มาแล้วครับมาถึงมาหาเมียฝรั่งแล้วครับมาพัทยาแม่วันนี้ผมมาพัทยาผมมาหาเมียฝรั่งกันนี่
มาหาเมียฝรั่ง
เนี่ยเนี่ยนี่นั่งอยู่นี่
หาเมียฝรั่งบอกโอ้นี่เดี๋ยวบอกเมียฝรั่ง
เนี่ยเนี่ยเมียฝรั่ง
มาหาเมียฝรั่ง
yeah, มน
ครับมาหาเมีย
ใช่
ฝรั่ง yeah.
ฝรั่ง
นี่ล่ะเมียฝรั่งเหรอ
มนฝรั่งนะ
เออเมียฝรั่ง
เมียฝรั่ง
มน yeah, มนฝรั่ง yeah. Yeah, you also, you also no problem, no problem.
เออบัตรที่นี่คือเป็นควาย
เอามึงบอก
เซอร์วิส
เอาเอาก้อนเถอะนะ
เอาสี่ใช่ควาย
Okay, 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 okay.
สองพันหนึ่งอะให้เล่า
อีหยังเนี่ยยาดอง
ยาดอง ยาดอง
ยา
ยาดอง
ยา
ยา
เออยา
ยายา
ยา
ยา
ยาดอง
ผมคนจังหวัดใดวะมึง
อย่า ดอง
Sure, sure,
ยาดอง
ยาดองวะอ้าวยาดองกับยาดอง
เออ
sure, sure.
ผู้ใดจะขับรถเพื่อบ้านไปข่อยเนาะมือแรก เนาะ
Yeah, yeah, yeah.
กินเบียร์กับอันนี้สองอัน
เพียงไง
Okay นะ
วูบวาบบ่
กินได้ยัง
โอเคนะ
โอ้โหแข็งเลยบัดนี้
<laughs> เหล้าขาว inside
ของดีดีวะ
ฮะ
เหล้าขาว inside
ใช่ เอา
Yeah.
ฝรั่งอย่างนี้มองเราขาวสัตว์
ฝรั่งกับหูจักเราข่าวปะเนี่ย
เหล้าขาว inside
มา
inside เอ่อเอ่อ
เอาเอาเอา
โอ
ไป
have have have
้
โอ้มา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  พาดเดะ อะไรครับเนี่ยอะไร
เราข่าวอินไซด์
โอ้
Yeah.
ฝรั่งบอกเราขาวอินไซด์มาสันนี่
คำไป
โอ้ กิน อ่ามูจินเดียว
อ่า โอเคนะ
รีวิวรีวิวรีวิวนะรีวิว รีวิว
หวาน
อืม
กลมกล่อม
แม่ กินง่าย
กินยากมาก
เป็นญาติได้บ่ได้บ่ได้มาให้ดื่มเล่นซื่อๆได้
เฉียบ เอ้ ยเป็นย่าคุณบอก
กินเป็นยา
เป็นญาติได้นี่
เออ
เป็นย่าเด้อ
กิน
พอพอพอ
โหเบิ่นบ่
งานมันโอ้ตะท่อมตะท่อม
ห่วย
เอาเขาอินไซด์นะบอก
นี่
แมน
ฮึบ พูดนะ โอ้มาตรฐาน
กระชายดำกะอันอันผิว
อ่า
อ่า
เขาหามาเอง
ก็น่ารัก
เออ
น่ารักอีหลีวะ
อุ้ยของก็ของแม่มันจางเกินไป
นี่ของแม่ให้มันเข้ม
แก้ว
ฮะ เอาแก้วไม่เอา
โอ้เป็นตมไส้กันลายเนาะ แบบกว้างเลยวะ
กระชายดำอ่ะลองไป search หาดู
โอ้ขอบคุณค่ะ
มาดองดูมันจะมันจะออกสีน้ำตาลหนึ่งสีละ
What is this here? Make inside, make inside, make inside. Oh, die laut haben more. Oh. Okay, okay.
ทำไปโป้ง
Okay, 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 okay. Bang, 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 bang.
เป้งโป้งโป้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
Okay.
เอ้ย
เอ้ ย
No going.
ติดพุงอ่ะ ว้าวปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้ย
For only come back
เนี่ย
here, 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 crazy here. For only one, I need no drinking from Tagean driving.
เอ อปั่นจักรยาน
Yeah,
จักรยาน
นะก็ขับได้เว้ย
yeah,
เนาะ
yeah, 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 yeah. In Thailand, no, no, no things them this.
เนี่ย
Yeah,
<laughs>
yeah. In Germany, make them this. Yeah.
เริ่มเริ่ม
เงยแต่
Germany makes them boom, mak, mak
บู
from this. Yeah.
เงยแต่ขาจักรยานละถือกินไปกับขี้ละ
เออ งงด้วยกันนะเว้ย
นะทำ diving อ่า driving bicycle and อ่า
ยังไม่เคยมี
You, you,
เมาไง
you no mak, mak, mak. No, no mak, mak, mak. Aber you have uh, one, one, one six, one six. Uh, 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 you have blood inside.
Yes.
One six.
It's okay.
And when you have this, uh, stop. You keep up from driving from car.
<laughs> อ๋อ
Yeah.
Yeah.
So boom, mak, mak.
<laughs>
บูมา
Okay, and I say, big angry. Say,
เที่ยว
Tom, Tom, you make, you make more money. Mm.
เออ <laughs> Yes.
Finish.
<laughs>
I have Benz before.
เออ
Yeah.
Yeah, I have Mercedes Benz
Yeah.
from driving.
เออ
Okay, I keep. Okay, make, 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 keep
เอาไปเลย
เออ
up.
เออ
เอาไปเลย <laughs>
Okay.
เอาไปเลย
อยากได้บรวดดิ
Yeah.
เออเมาจักรยาน
Yeah.
เออ
เออ
Yeah.
สาขับจักรยาน
รถได้มอเตอร์ไซค์
Yeah, yeah, yeah,
โดนยึด
เออ
ขับจักรยานสิกันถึงจัง
yeah, sure, sure,
ไหนกับขี่ดิ
sure, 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 sure,
ถึงบ้าน
sure, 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 sure.
เอาขับจักรยานถึงไปขับขี่เอาคิด
Yeah.
เบิ่ง
Not with me, not with me,
เออ
กลับมา
Sam, please. No, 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 no.
<laughs>
I,
เออเค
แม่ขึ้น
I
ซีเลย
ที่แรกว่า
กลัวมากมาก
กลัวมาก
กลัวมาก
กลัวเลยเมาขี่จักรยานเมานะกลัวมาก
ๆและ but in avoid can die
From avoid can driving, sure, sure.
<laughs>
<laughs>
No police นะ <laughs>
Yeah. Avoid can driving here. Baby, baby Sam, uh, Pantin can driving also. <laughs> No problem.
ก็ขับได้ไม่มีปัญหานะ
Yes. <laughs>
มือ
เยอรมัน
มือเนาะเอาไปอ่ะ
ขี่จักรยานเมาแล้วขับโดนยึดใบขับขี่
ไป ไหนเขาจะคอยขึ้นไปใหม่อ่ะ แม่เมารถไปแล้ว
ตอนนี้ก็พากันแอร์แล้วแน่กันเบิดแล้วครับ เมากันแล้วครับ
ฮะ เมา
เมียมาวะ
ไปเมา
เมียฝรั่งมาวะครับ
โอเค
<laughs>
สู้
วันนี้ผมมาหาเมียฝรั่งกันนี่
เจ็บคือหลายดอกเมียฝรั่ง
<laughs>
ปัจจุบันนะบ้านก็บอกเออเมียฝรั่ง
โอเคครับแบตเบิร์ดแล้วครับไว้สมีละ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีคือ ลาก่อนเด้บ่แม่นสวัสดีตอนเปิดเด้
สวัสดีครับ ลาก่อนเด้อบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย
ปิดกล้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
<laughs>